สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้พบกันวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ค่ะวันนี้เราจะขึ้นบทที่ 4 นะคะในเรื่องของการวัดน้ำหนักค่ะ ค่ะจุดประสงค์ในการเรียนรู้ในวันนี้นะคะก็คือเพื่อบอกน้ำหนักของสิ่งของต่างๆเป็นกิโลกรัมและขีดนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะเดี๋ยวนักเรียนมารู้จักกับเครื่องมือที่ใช้ทำการวัดน้ำหนักกันก่อนนะคะจากรูปที่นักเรียนเห็นที่หน้าจอนะคะก็คือรูปของเครื่องชั่งสปริงนะ มาดูส่วนประกอบของเครื่องชั่งสปริงกันค่ะด้านบนสุดก็คือจานรองสิ่งของที่จะชั่งนะคะส่วนด้านวงกลมนี้ค่ะข้างหน้านี้เลยเราเรียกว่าหน้าปัดนะคะหน้าปัดของเครื่องชั่งสปริงค่ะ บนหน้าปัดนี้นะคะก็จะมีเข็มชี้น้ำหนักด้วยจะมี1เข็มนะคะเครื่องชั่งสปริงเนาะ1เข็มจะเอาไว้ชี้น้ำหนักนะคะแล้วก็จะมีตัวเลขแสดงน้ำหนักด้วยนะ มีตัวเลขแสดงน้ำหนักด้วยมีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะคะ เนี่ยตัวเลขนี้นะคะตัวเลขแต่ละตัวนะคะ ทีนี้ค่ะนักเรียนคะนักเรียนรู้จักส่วนประกอบของ เครื่องชั่งสปริงไปแล้วนะคะ นักเรียนจะเห็นว่า มีตัวเลขกำกับอยู่ด้วยนะคะตรงตัวเลขกำกับเนี่ยจะมีหน่วยเป็นกิโลกรัมก็คือ1กิโลกรัม2กิโลกรัม3กิโลกรัมนะคะและนักเรียนสังเกตนะ ใน ระหว่างตัวเลขเนี่ยมันจะมีช่องอยู่นะคะนักเรียนมานับช่องกันค่ะมีช่องเล็กๆอยู่1 2 3 4 5พอถึงช่องที่5เนี่ยขีดมันยาวขึ้นมานิดนึงแต่มันยังไม่ถึงขีดกิโลกรัมตัวเลขนะคะ5เสร็จแล้วคุณครูนับต่อ6 7 8 9 10กว่าจะถึงเลข1เนี่ยมีทั้งหมด10ขีดด้วยกันมีขีดที่มันสั้นกว่าขีดกิโลกรัมเนี่ยอยู่10ขีดด้วยกันนะคะดังนั้นการวัดน้ำหนักนะคะเราก็จะสามารถอ่านได้เป็นหน่วยกิโลกรัมนะคะถ้าเข็มมันชี้มาที่ตัวเลขเนี่ยก็คือเราอ่านได้เลยถ้าชี้มาที่เลข1ก็1กิโลกรัมชี้มาเลข2ก็2กิโลกรัมชี้มาที่เลข3ก็3กิโลกรัมแต่ถ้าชี้ไม่ถึงนะคะชี้ไม่ถึงเราก็ต้องอ่าน ตามขีดที่เขาชี้ไป ชี้ไปที่1ขีดก็อ่าน1ขีด ชี้ไป2ขีดก็อ่าน2ขีดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าการอ่านอ่านอย่างไรนะคะ เริ่มจาก เข็มยาวนะคะ นักเรียนดูที่เข็มชี้ไปที่เข็มยาวๆเนี่ยค่ะ ชี้ไปที่ขีดที่1นะคะ เราก็อ่านน้ำหนักว่า1ขีดนะคะ ถ้าชี้ไปที่ ขีดที่2เราก็อ่านว่า2ขีด ชี้ไปที่ขีดที่3เราก็อ่านว่า3ขีดนะคะ ขีดที่4เราก็อ่านว่า4ขีดนะคะ ขีดที่5เราอ่านว่า5ขีดหรือครึ่งกิโลกรัม นักเรียนจำให้ดีนะคะ5ขีดเนี่ยก็คือครึ่งหนึ่งเรา สามารถอ่านมันได้ว่า5ขีดหรือครึ่งกิโลกรัมนะคะ ถ้า เข็มชี้ไปที่ขีดที่6เราก็อ่านว่า6ขีดนะคะ ชี้ไปที่ขีดที่7อ่านว่า7ขีด ชี้ไปที่ขีดที่8อ่านว่า8ขีด ชี้ไปขีดที่9อ่านว่า9ขีด และพอชี้มาที่ขีดที่10นะคะ เราก็อ่านมันว่า10ขีดหรือ1กิโลกรัมนะคะ10ขีดหรือ1กิโลกรัมนะคะ ต่อมาเมื่อมันเลย1กิโลกรัมตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็เลย10ขีดไปแล้วด้วยนะคะ ถ้าเราจะบอกหน่วยเป็นขีด เราก็บอกได้ว่า11ขีด เพราะตั้งแต่เลข0เนี่ยนับขีดได้ทั้งหมด11ขีดนะคะ หรือ1กิโลกรัม1ขีด1กิโลกรัม1ขีดก็คือนักเรียนจะเห็นว่าเข็มเนี่ยมันผ่านเลข1มาแล้ว เลข1คือ1กิโลกรัมนะคะ เราก็เขียน1กิโลกรัมตรงนี้ก่อนค่ะ แล้วจาก1กิโลกรัมมันผ่านไปอีก1ขีดชี้ไปที่อีก1ขีดก็คือ1กิโลกรัมกับ1ขีดนั่นเองค่ะ อันนี้ค่ะ ก็12ขีดหรือ1กิโลกรัม2ขีดนะคะ ชี้ไปที่ ขีดที่3ขีดที่3จากเลข1 1กิโลกรัมนะคะ ก็คือ13ขีดหรือ1กิโลกรัม3ขีด ถ้าเรานับขีดตั้งแต่เลข0เลยเนี่ยมันจะได้13ขีดนะคะ แต่ถ้าเรานับจากเลข1เนี่ยก็คือ3ขีดนั่นเอง1กิโลกรัม3ขีดเนาะ เพราะในแต่ละช่องใหญ่เนี่ยในแต่ละที่1ตัวเลข ที่ระบุตัวเลขนะคะ มันจะมีอยู่10ช่องก็คือ10ขีด10ขีด10ขีดนะคะ นักเรียนก็จะสามารถรู้โดยอัตโนมัติเลยว่าในแต่ละระหว่างตัวเลขเนี่ยมันจะมีช่องย่อยอยู่10ช่องก็คือ10ขีดนั่นเองนะคะ รูปนี้ค่ะ14 ขีดหรือว่า1กิโลกรัม4ขีดนะคะ พอมาถึงครึ่งหนึ่งระหว่างเลข1กับเลข2ก็คือ15ขีดหรือว่า1กิโลกรัม5ขีดนะคะหรือว่า1กิโลกรัมครึ่งนั่นเอง1กิโลกรัม5ขีด5ขีดก็คือครึ่งกิโลกรัมนะคะ ชี้ไปที่ขีดที่6นะคะก็คือ16ขีดหรือ1กิโลกรัม6ขีดนะคะนักเรียนต้องดูด้วยเข็มเนี่ยมันผ่าน1กิโลกรัมไปแล้วนะคะเราก็ต้องเขียน1กิโลกรัมนะเข็มเวลาชั่งมันก็จะหมุนมาทางขวามือเนาะ ชี้ไปที่ขีดที่7ก็คือ17ขีดหรือว่า1กิโลกรัม7ขีดนะคะ ชี้ไปที่ขีดที่8ก็คือ18ขีดหรือ1กิโลกรัม8ขีดนะคะ ชี้ไปที่ขีดที่9ก็คือ19ขีดหรือ1กิโลกรัม9ขีด ชี้มาที่ เลข2พอดีเลยขีดที่10ขีดที่10ของระหว่างเลข1กับเลข2นะคะก็คือ20ขีดหรือ2กิโลกรัมนั่นเอง20ขีดเนี่ยหมายถึง นับตั้งแต่เลข0เนี่ยไปจนถึงเลข2เนี่ยมันมี20ขีดนะคะก็คือ2กิโลกรัมนั่นเอง ทีนี้ คุณครูจะให้นักเรียนช่วยกันอ่านน้ำหนักของสิ่งของเป็นกิโลกรัมและขีดนะคะ นักเรียนมาดูรูปซ้ายมือค่ะเป็นรูปฟักทองค่ะนักเรียนสังเกตนะคะการอ่านน้ำหนักเนาะเราก็ต้องดูที่เข็มนะคะตอนนี้เข็ม เลยเลข1ไปเลยเลข1ไปแล้วแสดงว่ากี่กิโลกรัมนะคะ กี่1กิโลกรัมแล้วและเข็มเนี่ยไปชี้ที่ขีดที่เท่าไหร่จาก1กิโลกรัมเนี่ย ชี้ขีดที่1นะคะเราก็ตอบได้เลยว่า1กิโลกรัม1ขีดนะ ไปดูแตงโมกันบ้างค่ะแตงโมหนักกี่กิโลกรัมกี่ขีดแตงโม เข็มผ่านเลข1ไปแล้วก็คือ1กิโลกรัมแล้วนะคะไปดูซิอีกกี่ขีดเนี่ย1 2 3 4ตรงกับขีดที่4ก็คือ1กิโลกรัม4ขีดค่ะ ต่อมา ด้านซ้ายมือค่ะมะเขือม่วงเด็กๆตอบคุณครูได้ไหมคะว่าหนักเท่าไหร่ เข็มผ่านเลข1ไปแล้วผ่านเลข2ไปแล้วก็ต้อง2กิโลกรัมแล้วใช่ไหมคะ2กิโลกรัมกับอีกกี่ขีดคะ1 2 3 3ขีดนั่นเองค่ะ ส่วนกล้วยค่ะ ผ่าน1ไปแล้ว2ไปแล้วเข็มผ่านเลข2ไปแล้วกี่ขีดคะ1 2 3 4 5ตรงครึ่งหนึ่งพอดีเลยครึ่งหนึ่งก็คือ5ขีดเนาะ2กิโลกรัม5ขีดค่ะ นักเรียนมาดูการชั่งสับปะรดกันต่อ ฝั่งซ้ายมือค่ะ นักเรียนตอบซิกี่กิโลกรัม เข็มผ่านเลข4ไปแล้วนะคะ แล้วก็ผ่านครึ่งหนึ่งไปแล้ว ครึ่งหนึ่งคือ5นักเรียนก็นับต่อเลยคือ6ใช่ไหมคะ ก็คือ4กิโลกรัม6ขีดนั่นเองค่ะ ต่อมาชั่งส้มค่ะ ชั่งส้ม เข็มผ่านเลข1ไปแล้วก็คือ1กิโลกรัมไปแล้วนะคะ แถมยังผ่านครึ่งหนึ่งด้วย ครึ่งหนึ่งก็คือ5ขีดนะคะ6 7 8 นับต่อไปเลยนะคะ ก็คือ1กิโลกรัม8ขีดนั่นเองค่ะ ต่อไปปลาหนักเท่าไหร่คะนักเรียน นักเรียนลองคิดและช่วยกันตอบซิ กี่กิโลกรัมเข็มผ่านเลข3ไปแล้วก็คือ3กิโลกรัมแล้วล่ะ กับอีกกี่ขีดล่ะ1 2 3 อีก3ขีดนั่นเอง ต่อไปทับทิมหนักเท่าไหร่ นักเรียนก็ดูว่าเข็มเนี่ยมันหมุนผ่านเลข4ไปแล้วก็คือ4กิโลกรัมแล้วแน่ๆนะคะ แล้วก็ ผ่านไป1ขีด2ขีด3ขีด4ขีดไปชี้ที่ขีดที่4นะคะ ก็คือ4กิโลกรัม4ขีดนั่นเอง ต่อมา คุณครูจะให้นักเรียนช่วยกันเลือกคำตอบที่ถูกต้อง จากกิโลที่ชั่งตรงนี้นะ ก็คือแก้วมังกร แก้วมังกรหนักเท่าไหร่นะคะ นักเรียนก็ต้องดูเข็มเนี่ยมันผ่านเลข1ไปแล้ว ผ่านเลข2ไปแล้ว ผ่านเลข3ไปแล้วก็ต้องกี่กิโลกรัมคะเนี่ย3กิโลกรัมแล้ว แล้วก็อีกกี่ขีดคะ1 2 3 4 5ตรงกับขีดที่5ก็คือกี่กิโลกรัมกี่ขีดคะ3กิโลกรัม5ขีด คุณครูก็ ตอบที่ อันบนสุดเลยนะคะ ตอบที่ ตัว A นะคะ ตอบที่ตัวเลือก A ค่ะ ต่อมา ดูซิเนื้อไก่หนักเท่าไหร่นะคะ นักเรียนก็ต้องดูว่า เนี่ยเข็มเนี่ยมันผ่านเลข1ไปแล้ว2 3 4แต่ยังไม่ถึงเลข5นะคะ ผ่านเลข4ไป4ผ่านเลข4ไปแล้ว ผ่านไปครึ่งหนึ่งแล้ว ผ่านเลข4เนี่ยก็คือ4กิโลกรัมอยู่แล้วแน่ๆนะคะ ผ่านไปอีกครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งก็คือ5ขีดนะคะ นักเรียนนับต่อเลย5แล้วก็6 7 8 9ก็คือชี้ไปที่ขีดที่9นะคะ นักเรียนก็ตอบได้เลยว่า4กิโลกรัม9ขีดนะคะ ก็ตอบข้อ B นั่นเองค่ะ ต่อมา เลือก ชั่งน้ำหนักเนื้อหมูบ้างนะคะ นักเรียนก็ดูที่เข็มเลยเข็มเนี่ยผ่านจากเลข0ผ่านเลข1มานะคะผ่านเลข1มาก็คือ1กิโลกรัมแน่ๆแล้วเพราะยังไม่ถึงเลข2นะคะ1กิโลกรัมแล้วก็ชี้ไปที่ครึ่งหนึ่งพอดีเลยครึ่งหนึ่งก็คือกี่ขีดคะ คือครึ่งกิโลกรัมก็คือ5ขีดนะคะ ดังนั้นตอบ กี่กิโลกรัมกี่ขีดคะ ตอบ1กิโลกรัม กี่ขีดคะ5ขีดต้องตอบข้อ C นะคะ มาดูการชั่งทุเรียนกันบ้างค่ะทุเรียนหนักกี่กิโลกรัมกี่ขีดเราก็ต้องไปดูเลยจากเลข0ผ่านเลข1ไปแล้วผ่านเลข2ไปแล้วผ่านเลข3ไปแล้วแต่ยังไม่ถึงเลข4นะคะก็คือ3กิโลกรัมแน่ๆแล้วกี่ขีดล่ะนักเรียนก็ดูเข็มผ่านครึ่งหนึ่งไปแล้วครึ่งหนึ่งคือ5นับต่อเลย6 7ก็คือ3กิโลกรัม7ขีดนะคะนักเรียนก็ตอบข้อ B นั่นเองค่ะ การชั่งน้ำตาลค่ะน้ำตาลหนักกี่ขีดกี่กิโลกรัมคะ จาก0ผ่านเลข1ไปแล้วผ่านเลข2ไปแล้วผ่านเลข3ไปแล้วผ่านเลข4ไปแล้วก็คือ4กิโลกรัมชัวร์ๆแล้วก็เลยไปอีกกี่ขีดคะอีก1ขีดนักเรียนตอบข้อไหนลูก A B หรือ C คะ ตอบข้อ C ค่ะ ต่อไปคุณครูจะขอที่เรื่องการวัดน้ำหนักตัวเลยนะคะ การวัดน้ำหนักตัวเนาะจุดประสงค์ก็เพื่อบอกน้ำหนักตัวเป็นกิโลกรัมและขีดได้ค่ะ ก่อนอื่นนักเรียนมาดู เครื่องมือที่ใช้ในการวัดน้ำหนักตัวก่อนนะคะก็คือเครื่องชั่งเนาะเราก็จะมีเครื่องชั่งอยู่2ประเภทคือแบบมีเข็มและแบบใช้ตัวเลขนะคะ มาดูตัวอย่างของเครื่องชั่งแบบมีเข็มค่ะ แบบนี้นะคะแล้วก็แบบใช้ตัวเลขค่ะตัวเลขก็จะมีตัวเลขระบุให้เราเห็นเลยนะคะว่าน้ำหนักเท่าไหร่กี่กิโลกรัมกี่ขีดนะคะ ทีนี้มา อ่านน้ำหนักและเติมคำตอบกันค่ะจากรูปนะคะเครื่องมือที่ใช้วัดน้ำหนักก็จะเป็นเครื่องชั่งแบบเข็มนะคะ โดยเครื่องชั่งแบบนี้ค่ะเข็มเนี่ยมันจะอยู่ที่เดิมเนาะแล้วเวลาที่เราขึ้นไปยืนชั่งน้ำหนักตัวเนี่ยตัวเลขเนี่ยมันจะหมุนไป ตามน้ำหนักของเรานะคะ การวัดน้ำหนักตัวก็จะเหมือนกับการ ชั่งน้ำหนักโดยใช้เครื่องชั่งสปริงเนาะก็คือเราต้องดูที่ตัวเลขนะคะ ดูที่ตัวเลขตอนนี้ ตัวเข็มเนี่ยชี้ไปที่เลข25 25ก็หมายถึง25กิโลกรัมนะคะ ก็ตอบเลย25กิโลกรัม ส่วนหน้านี้ค่ะด้านขวานะคะ เข็มชี้ไปที่เลข36ก็คือกี่กิโลกรัมคะ ก็คือ36กิโลกรัมนั่นเองค่ะ ต่อมา B หนักเท่าไหร่เข็มชี้ไปที่เลข52ก็ตอบ52กิโลกรัมหยกหนักกี่กิโลกรัมคะเข็มชี้ไปที่20ก็คือ20กิโลกรัมนั่นเองค่ะ ทีนี้นักเรียนมาดูเครื่องชั่งอีกแบบหนึ่งเครื่องชั่งอีกแบบหนึ่งเป็นเครื่องชั่งแบบตัวเลขนะคะแบบตัวเลขเนาะ อันนี้ก็จะง่ายมากเลยนักเรียน เขามีตัวเลขระบุเราแล้วนะคะตัวเลขด้านหน้ามีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะคะแล้วขั้นด้วยจุดนะหลังจุดจะมีหน่วยเป็นขีดนะคะ เขาให้เราตอบว่า A หนักกี่กิโลกรัมกี่ขีดเราก็ตอบได้เลยว่า A หนัก24กิโลกรัมคือเอาตัวเลขด้านหน้าจุดนะคะส่วนขีดก็คือเอาตัวเลขด้านหลังจุดคือ9ขีดนะคะดังนั้นเราตอบว่า A หนัก24กิโลกรัม9ขีดค่ะต่อไป C หนักกี่กิโลกรัมกี่ขีดคะก็ต้อง69กิโลกรัม5ขีดค่ะ ปูค่ะปูหนักเท่าไหร่คะ นักเรียนทีนี้นักเรียนดูนะคะ อันนี้เป็นเครื่องชั่ง แบบเข็มเนาะนักเรียนเครื่องชั่งแบบเข็มนักเรียนก็ต้องดูว่าตอนนี้ เข็มเนี่ยเข็มมันอยู่ที่เดิมนะคะแต่ ตัวเลขเนี่ยมันจะหมุนตัวเลขมันจะหมุนไปทางซ้ายเพื่อเลื่อนให้ตัวเลขที่มากเนี่ยขึ้นมาแทนนะคะ ตอนนี้นักเรียนก็สังเกตว่า เลข19เนี่ยมันผ่านไปแล้วเนาะแน่นอนก็คือ19กิโลแล้วนะคะ19มันผ่านไปแล้วผ่านเข็มไปแล้วตอนนี้เข็มไปชี้ที่ขีดที่1ขีดที่2ก็คือกี่ขีดคะ2ขีดดังนั้นเราก็ตอบว่า19กิโลกรัม2ขีดค่ะ ส่วน นี่ค่ะ P หนักเท่าไหร่ นักเรียนก็ต้องไปดูว่า อย่าลืมนะคะว่าเข็มอยู่ที่เดิมแต่หน้าปัดที่เป็นตัวเลขเนี่ยมันจะหมุนเพื่อให้ตัวเลขมากเนี่ยขึ้นมานะคะ ก็คือหมุนไปทางซ้าย นะ นักเรียนจะเห็นว่าเลข 25 ผ่านไปแล้ว 26 ผ่านไปแล้ว แต่ยังไม่ถึงเลข 27 ดังนั้นเราก็ต้องอ่าน ทางด้านซ้ายมือก็คือ 26 26 ก็คือ 26 กิโลกรัม แล้ว นักเรียนดูนะ ชี้ไปที่ขีดครึ่งหนึ่งพอดีเลย ครึ่งหนึ่งก็คือกี่ขีดคะ ครึ่งหนึ่งระหว่าง 26 กับ 27 กิโลกรัม ครึ่งหนึ่งก็คือ 5 ขีด เราก็ตอบเลยว่า 26 กิโลกรัม 5 ขีดนั่นเอง ต่อไปอันนี้เป็นเครื่องชั่งแบบตัวเลขนะคะ เครื่องชั่งแบบตัวเลข หรือเครื่องชั่งแบบดิจิตอลนะคะ ก็จะบอกเป็นตัวเลขเลย A หนักกี่กิโลกรัมกี่ขีดคะ กี่หน่วยกิโลกรัมก็ต้องดูที่หน้าจุดใช่ไหมคะ คือ 57 กิโลกรัม ขีดก็คือดูหลังจุดก็คือ 7 ขีดนะคะ ตอบ 57 กิโลกรัม 7 ขีดค่ะ ต่อไปกล้าหนักกี่กิโลกรัมกี่ขีดคะ ก็หนัก 38 กิโลกรัม 2 ขีดค่ะ มาดูเครื่องชั่งแบบมีเข็มนะคะนักเรียนคิดว่าโซ่หนักกี่กิโลกรัมกี่ขีด มันเลยเลข 37 ไปแล้วเห็นไหมคะ 37 นะ เราต้องดูฝั่งซ้ายนะ ดูตัวเลขนะ ก็คือ 37 กิโลกรัม แล้วก็ชี้ไปที่ขีดที่ 1 ก็คือ 1 ขีดนะคะ ตอบ 37 กิโลกรัม 1 ขีด และ C หนักเท่าไหร่คะ นักเรียนอย่าสับสนไปตอบ 59 กิโลกรัมไม่ได้นะ นักเรียนต้องดู นักเรียนเคยชั่งกิโลกรัมใช่ไหมคะ เข็มเนี่ยมันจะอยู่ที่เดิม เคยชั่งน้ำหนักเนาะ เข็มจะอยู่ที่เดิมแต่ที่หมุนไปคือตัวเลขเนี่ยมันหมุนไป หมุนเพื่อให้ตัวเลขมากขึ้นเนี่ยมันขึ้นมานะคะ ตอนนี้เนี่ย 60 ขึ้นมาแล้วนะคะ ตอนนี้ 59 เนี่ยอยู่ใกล้เข็มมากเลย แต่ไม่ใช่ 59 กิโลกรัมนะคะ เราต้องตอบ 58 กิโลกรัม เพราะ 58 กิโลกรัมเนี่ยได้ผ่านเข็มไปแล้ว นะ 58 กิโลกรัมกับอีกกี่ขีด นักเรียนก็ต้องไปดู เพราะมันยังไม่ถึง 59 นะคะ ครึ่งหนึ่งระหว่าง 58 กับ 59 คือ 5 นะคะ ก็นับต่อไป 6 7 8 9 ก็คือ 9 ขีดนะคะ ยังไม่ถึงเลข 59 นะ นักเรียนก็ต้องตอบ 58 กิโลกรัม 9 ขีดค่ะ ยังไม่ถึงเลข 59 เราก็ต้องตอบ 58 กิโลกรัม ต่อมาอูหนักกี่กิโลกรัมนักเรียนก็ต้องดู นี่ค่ะเข็มยังไม่ถึงเลข74นะคะจากนั้นต้องตอบ73กิโลกรัม เข็มเลยครึ่งมาแล้วนะคะหมุนไปแล้วครึ่งหนึ่งคือ5 5แล้วก็6 7ก็ต้องตอบ73กิโลกรัม7ขีดค่ะต่อมามิ้นหนักกี่กิโลกรัมกี่ขีด นักเรียนก็ต้องมาดูค่ะเข็มเนี่ย62เลยเข็มไปแล้วแน่นอน62กิโลกรัมก่อนส่วนขีดนักเรียนก็ต้องมาดู1 2 3 4ขีดนักเรียนก็ใส่62กิโลกรัม4ขีดนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์จะมีอยู่ด้วยกัน5หน้าค่ะแต่5หน้านี้ทำไม่เยอะค่ะเขียนนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะคะ มาดูหน้า123นะคะในเรื่องของการวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีดนะคะ คำชี้แจงบอกให้โยงเส้นจับคู่เครื่องชั่งกับน้ำหนักนะคะเขาก็จะมีอันนี้จะเป็นเครื่องชั่งสปริงเนาะนักเรียนก็ต้องดูว่าหนักกี่กิโลกรัมกี่ขีดแล้วก็โยงเส้นจับคู่จะมีอยู่4ข้อด้วยกันนะคะ ส่วนหน้าที่124นะคะก็ยังเป็นเครื่องชั่งสปริงอยู่เนาะนักเรียนก็ต้องเติมตัวเลขลงไปนะคะว่า ผลไม้นะคะที่เราชั่งเนี่ยมันหนักกี่กิโลกรัมกี่ขีดเติมตัวเลขให้ถูกต้องมีอยู่6ข้อนะคะ หน้า125นะคะนักเรียนจะต้องเขียนเข็มชี้น้ำหนักที่หน้าปัดตามน้ำหนักที่กำหนดนะคะเขาก็จะระบุน้ำหนักนะแต่ละข้อไว้ให้นักเรียนก็จะต้องทำการขีดเส้นโดยใช้ไม้บรรทัดทาบนะคะขีดไปให้ตรงกับ ขีดที่เขาบอกอยู่ว่ากี่กิโลกรัมกี่ขีดนะคะขีดไปให้ใกล้ๆเลยนะคะใช้ไม้บรรทัดด้วยนะนักเรียน ส่วนหน้า126นะคะเป็นการวัดน้ำหนักตัวนะก็จะเป็นเครื่องชั่งแบบดิจิตอลนะคะก็คือเป็นตัวเลขเนาะนักเรียนก็ต้องดูตัวเลขในหน้าปัดเนี่ยว่ามีน้ำหนักเท่าไหร่หน่วยกิโลกรัมดูที่ด้านหน้าจุดใช่ไหมคะแล้วก็หน่วยขีดดูที่ข้างหลังจุดเนาะ ส่วนหน้า127นะคะก็จะมีทั้งเครื่องชั่งแบบตัวเลขแล้วก็เครื่องชั่งแบบเข็มนะคะนักเรียนก็ต้องดูให้ดีว่าใครหนักเท่าไหร่นะคะ ใครหนักเท่าไหร่เนาะ นักเรียน คนนี้คือขุน ขุนนักเรียนคิดว่าใคร ขุนก็คือ คนนี้ค่ะ ผู้ชายคนนี้นะ ส่วนแก้วตา แก้วตาคือคนไหนคะ แก้วตาคือเสื้อสีชมพูนะ ส่วนใบบัว ใบบัวก็คือเสื้อสีฟ้านั่นเองค่ะ นักเรียนก็ต้องตอบว่าแต่ละคนเนี่ยหนักกี่กิโลกรัมกี่ขีด แล้วก็เขียนชื่อว่าใครเบาที่สุดและใครหนักที่สุดค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เนื้อหาในวันนี้ไม่ยากนะคะ เรื่องการวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมแล้วก็เป็นขีดนะคะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนแล้วก็ทำแบบฝึกด้วยตนเองนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ